9 สัญญาณเตือนที่คุณอาจดื้ออินซูลินโดยที่ไม่รู้ตัว คุณไม่มีเบาหวานแต่มี 9 อาการนี้หรือเปล่า ถ้ามีตั้งแต่ 3 ข้อขึ้นไป คุณอาจดื้ออินซูลิน ซึ่งการดื้ออินซูลินเป็นต้นตอสำคัญที่ทำให้เกิดหลาย ๆ โรค เช่น เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด สโตรก ถ้าคุณมี 3 ข้อขึ้นไป คุณอาจดื้ออินซูลินค่ะ 1. ผิวคล้ำที่คอ ไม่ใช่แค่ดำจากแดดนะคะ แต่เป็นสัญญาณว่าร่างกายมีน้ำตาลสูงกว่าปกติ 2. ติ่งเนื้อเล็กๆ ที่คอหรือรักแร้ ฮอร์โมนอินซูลินสูงเกินกระตุ้นให้เกิดค่ะ 3. อ่อนเพลียง่าย หลายคนคิดว่าแค่พักน้อย แต่นี่อาจเป็นเพราะว่าร่างกายใช้พลังงานจากน้ำตาลไม่ได้ 4. อ้วนเฉพาะหน้าท้อง เรียกว่าอ้วนลงพุง เสี่ยงภาวะไขมันพอกตับ 5. ข้อเจ็บปวดข้อ มีการอักเสบเรื้อรังจากระดับอินซูลินที่สูง 6. ผิวแห้ง ลอก มีผื่น เป็นความผิดปกติจากภายในที่คนไม่ค่อยรู้กันค่ะ 7. ความดันสูง อินซูลินสูงไปกระตุ้นระบบประสาทให้บีบหลอดเลือด 8. ข้อเท้าบวม มีน้ำค้างในร่างกายเพราะไตทำงานหนักจากอินซูลิน 9. ปวดหัวเรื้อรัง ระดับน้ำตาลและอินซูลินแกว่งมีผลต่อระบบประสาท ถ้ามี 3 ข้อขึ้นไป รีบลดภาวะดื้ออินซูลิน ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆ ได้ค่ะ สนใจลดภาวะดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจมานะคะ